ที่ผ่านมาการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือกนอ ประสบความสำเร็จจากการขายเช่าที่ดินในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มียอดขายเช่าพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันแนวโน้มการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และเพื่อให้สอดรับกับทิศทางดังกล่าว กนอ จึงได้ออกแพ็กเกจเพื่อดึงดูดการลงทุน โดยเฉพาะในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมสมาร์ทปาร์คเพื่อส่งเสริมการให้เช่าที่ดินในพื้นที่เขตอุตสาหกรรมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวีริศ อมรปาน ผู้ว่าการกนอ กล่าวว่าการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการลงทุนในครั้งนี้เพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในพื้นที่ที่มีศักยภาพช่วยลดต้นทุนการลงทุนของผู้ประกอบการโดยเชื่อว่าพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมสมาร์ทปาร์คจะเป็นที่สนใจของนักลงทุนใหม่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินิคมอุตสาหกรรมสมาร์ทปาร์คเป็นนิคมอุตสาหกรรมต้นแบบที่ทันสมัยทั้งทางด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรมระบบสื่อสารระบบขนส่งการจัดการพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม